สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาสุ Business Channel ช่องที่มีผู้ติดตาม 79,200 คน จะพาเราไปสำรวจความคิดเห็นของชาวยุโรปเกี่ยวกับชายหาดในประเทศไทยกันค่ะ คลิปนี้มีชื่อว่าชายหาดไทยที่ชาวยุโรปชอบมากที่สุดคือที่ไหน แค่ชื่อคลิปก็บอกแล้วว่าเราจะได้ฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย จากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่มาเที่ยวทะเลไทย ใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวทะเล หรืออยากรู้ว่าคนยุโรปเขาชอบทะเลแบบไหน ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด และอย่าลืมกดติดตามช่องยาสุ Business Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ สรุปเนื้อหาหลัก ยาสุ ผู้ดำเนินรายการ เดินทางไปตามชายหาดในประเทศไทย เพื่อสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวยุโรป เกี่ยวกับความชอบและความคิดเห็นของพวกเขาต่อชายหาดไทย ยาสุเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกับคู่รักจากอังกฤษ และออสเตรเลีย ทั้งคู่เจอกันที่ชายหาดในประเทศไทย ฝ่ายหญิงมีดีกรีด้านกฎหมาย และกำลังวางแผนจะทำงานด้านกฎหมายในออสเตรเลีย ส่วนฝ่ายชายเป็นช่างไม้ ทั้งคู่บอกว่าชอบประเทศไทย เพราะความสวยงามของทิวทัศน์ ผู้คน อาหาร และชายหาดพวกเขาชอบอาหารไทยมาก โดยเฉพาะผัดไทย แกงเขียวหวาน มัสมั่น และข้าวเหนียวมะม่วง ฝ่ายหญิงบอกว่าชอบชายหาดในออสเตรเลีย ส่วนฝ่ายชายบอกว่าชอบการเดินทางไปยุโรป เพราะอังกฤษเป็นจุดศูนย์กลางที่เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก จากนั้นยาสุได้คุยกับหญิงสาวจากลอนดอน ประเทศอังกฤษ เธอทำงานด้านการเงินองค์กรเธอเคยไปเที่ยวภูเก็ต เกาะยาวใหญ่ เกาะพีพี และตอนนี้อยู่ที่กระบี่เธอชอบเกาะยาวใหญ่มากที่สุด เพราะเงียบสงบ นักท่องเที่ยวไม่เยอะ และผู้คนเป็นมิตรเธอเล่าว่าเพื่อนของเธอเคยไปต่อยมวยไทย ที่บาร์แห่งหนึ่งด้วย เธอไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์แต่ชอบจิบไวน์ขาว เธอบอกว่าไม่ค่อยเจออะไรที่ทำให้ตกใจ ในประเทศไทย เพราะทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ เธอชอบที่ประเทศไทยมีฤดูกาลที่หลากหลาย และชอบบรรยากาศในผับ ของอังกฤษ ต่อมายาสุได้พูดคุยกับสองสาวชาวนอร์เวย์ ทั้งคู่เป็นนักดนตรีคนหนึ่งเป็นนักเต้น อีกคนเป็นนักร้องและนักแต่งเพลง พวกเธอมาเที่ยวประเทศไทย เพราะอยากหนีจากอากาศหนาวและภาวะซึมเศร้าในฤดูหนาว พวกเธอประทับใจในความ friendly ของคนไทย ธรรมชาติที่สวยงาม และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ พวกเธอวางแผนจะไปวัด ถ้ำเสือ เกาะพีพี และไปเจอช้างทั้งคู่บอกว่าระบบการศึกษาในนอร์เวย์สอนภาษาอังกฤษได้ดีมาก ทำให้คนนอร์เวย์ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ พวกเธอชอบธรรมชาติในนอร์เวย์มาก โดยเฉพาะฟยอร์ด และบอกว่าคนนอร์เวย์ดูเหมือนจะเงียบๆ แต่จริงๆ แล้วเป็นคนจริงใจและใส่ใจ ยาสุยังได้สัมภาษณ์ชายหนุ่มจากแอลจีเรียที่เกิดในอังกฤษ เขาบอกว่าชอบปาร์ตี้มาก และเคยไปปาร์ตี้ที่ภูเก็ต เกาะพีพี เกาะสมุย และปาร์ตี้ในป่ามาแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้กำลังพักผ่อนอยู่ที่กระบี่ เพื่อฟื้นฟูพลัง จากนั้นยาสุก็ได้คุยกับคู่รักชาวฝรั่งเศส พวกเขาเพิ่งมาถึงประเทศไทยได้2 วัน และยังไม่มีตั๋วกลับ พวกเขาเคยไปเที่ยวบาหลีและลอมบอกในอินโดนีเซียมาก่อน แต่ชอบประเทศไทยมากกว่าเพราะอากาศดีกว่า และมีกิจกรรมทางทะเลให้ทำเยอะฝ่ายชายบอกว่าไม่ชอบอาหารรสเผ็ด ส่วนฝ่ายหญิงชอบอาหารไทยมาก โดยเฉพาะผัดไทยและแกง ยาสุได้สัมภาษณ์หญิงสาวจากเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี เธอเดินทางรอบโลก และบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม ผู้คนเป็นมิตรและราคาไม่แพง เธอชอบเกาะพะงันมากที่สุด เธอบอกว่าเยอรมนีเป็นประเทศที่ปลอดภัย และมีระบบการศึกษาที่ดี เธอชอบภูเขาในเยอรมนี เป้าหมายของเธอในปีนี้คือการวางแผนให้น้อยลงและอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ต่อมายาสุได้คุยกับสองหนุ่มชาวสวีเดน พวกเขามาเที่ยวประเทศไทย เพราะอยากสัมผัสแสงแดด และอยากลองเที่ยวแบบแบ็คแพ็คพวกเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศยอดนิยมในหมู่คนสวีเดน พวกเขาเคยไปดำน้ำที่เกาะเต่าและชอบเกาะเต่า เกาะลันตา และเกาะเสม็ดพวกเขาไม่ค่อยชอบเกาะพีพี เพราะวุ่นวายเกินไปคนหนึ่งทำงานที่ H และ M ส่วนอีกคนเพิ่งลาออกจากงานและกำลังหางานใหม่ ยาสุได้สัมภาษณ์ชายหนุ่มจากปารีส ประเทศฝรั่งเศส เขาชอบดำน้ำ และบอกว่าเกาะเต่าเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการเรียนดำน้ำ เขายังชอบอุทยานแห่งชาติเขาสกอีกด้วย เขาบอกว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนญี่ปุ่น เป้าหมายของเขาในปีนี้คือการย้ายออกจากฝรั่งเศส และเป็นครูสอนดำน้ำ สุดท้ายยาสุได้พูดคุยกับสองหนุ่มจากเยอรมนี และแอฟริกาใต้ พวกเขาเพิ่งมาถึงกระบี่ และบอกว่าชอบกระบี่ เพราะชายหาดสวย แต่ราคาอาหารค่อนข้างแพง พวกเขาไม่ชอบถนนข้าวสารในกรุงเทพมหานคร เพราะมีแต่คนขี้เมาและพวกโสเพณี เหตุผลที่ยาสุทำวิดีโอนี้ ยาสุต้องการสำรวจความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเกี่ยวกับชายหาดในประเทศไทย เพื่อให้ผู้ชมได้ทราบว่าคนยุโรปชอบชายหาดแบบไหน และมีประสบการณ์อย่างไรในการมาเที่ยวประเทศไทย ความคิดเห็นจากผู้ชม คอมเมนต์แรกนะคะ ผู้หญิงที่เวลา 3:20 น.สวยมาก ชอบเสียงหัวเราะของเธอมาก ความคิดเห็นต่อมา ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้น เยี่ยมมาก ผู้ชมท่านหนึ่ง ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณจากยูเครน อีกหนึ่งความเห็น เที่ยงคืน 24 นาทีผู้หญิงจากออสเตรเลียสวยมาก คอมเมนต์หนึ่ง ยินดีต้อนรับ รัสเซีย ฉันรัก ชอบ สวยงาม ผู้ชมอีกท่าน โบราเค คอมเมนต์หนึ่ง ผู้หญิงยุโรปน่ารักมาก และฉันชอบผู้หญิงชาวนอร์เวย์ คนที่ชอบวัดและศาสนาในคลิปนี้ เพราะฉันก็ชอบวัดและศาสนาเหมือนกัน ผู้ชมท่านหนึ่งถาม การสัมภาษณ์เหล่านี้มาจากชายหาดไหน อีกท่าน ได้โปรดถามผู้หญิงเกี่ยวกับการทัวร์ชุดว่ายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นที่ด้านหลัง ขอบคุณมาก คอมเมนต์หนึ่ง พวกงี่เง่าตอนท้ายที่เรียกสาวบาว่า โสเพณี เป็นการไม่ให้เกียรติ ผู้ชมท่านหนึ่ง 3:02 น.รูปร่างสวยมาก รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่น่าดึงดูดที่สุดที่ฉันเคยเห็นและได้ยิน อีกท่าน การสนทนาที่น่าสนใจขอบคุณ โปรด ถามพวกเขาว่าพวกเขามาเที่ยวกับครอบครัว เพื่อนหรือมาคนเดียว บทสรุปและคำเชิญชวน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความคิดเห็นของชาวยุโรปเกี่ยวกับชายหาดในประเทศไทย จะเห็นได้ว่าแต่ละคนก็มีความชอบและความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้ว พวกเขาประทับใจในความสวยงามของธรรมชาติ ความเป็นมิตรของผู้คน และอาหารไทย แล้วคุณล่ะคะ ชอบชายหาดไหนในประเทศไทยมากที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องยาสุ Business Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาสุทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาให้เราชมกันอีกเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย